สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ BUAY คุย Podcast นะครับ สำหรับเนื้อหาในวันนี้นะครับ เราจะพาพวกคุณไปทำความรู้จักกับตำนานความเชื่อของวันศุกร์ที่ 13 วันแห่งความโชคร้าย ซึ่งมันก็ถือว่าเป็นความเชื่อที่แมสมากๆเลยนะครับ ถึงขนาดที่ตามโรงแรมหรือสถานที่ต่างๆ ในหลายๆที่ทั่วโลกเขาได้นำชั้น 13 ออกไปเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นวันนี้ เราขอเล่าถึงที่มาของตำนานนี้กันนะครับ ต้องบอกก่อนครับว่าหมายเลข 13 นั้น ถือเป็นตัวเลขแห่งความโชคร้ายมาอย่างยาวนานมากกว่าหลายศตวรรษแล้วครับ ซึ่งอาจจะต้องย้อนกลับไปไกลถึง 1,700 ปีก่อนคริสตกาลเลยทีเดียว ชาวอียิปต์โบราณนะครับ ก็เชื่อว่าเลข 13 เนี่ย เป็นสัญลักษณ์แห่งความตายอีกด้วยนะครับ ส่วนวันศุกร์ ตามความเชื่อของชาวคริสเตียนแล้ว พวกเขาก็เชื่อว่าเป็นวันที่พระเยซูเจ้าถูกตรึงกางเขน นอกจากนี้ก็มีความเชื่อหนึ่งครับที่ว่า วันศุกร์นั้นเป็นวันที่อีฟชักชวนอดัม ให้กินผลไม้ต้องห้ามในสวนเอเดน แล้ววันศุกร์นะครับมันไปเกี่ยวข้องกับเลข 13 ได้ยังไง ตรงนี้ครับมันก็ได้มีเหตุการณ์หนึ่งที่เกิดขึ้น ซึ่งมันก็คือเหตุการณ์ The Last Supper เป็นการรับประทานอาหารมื้อสุดท้ายของพระเยซูก่อนที่จะถูกตรึงกางเขน และสมาชิกบนโต๊ะอาหารในวันนั้น ก็มีจำนวนทั้งหมด 13 คน สิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับก็คือ จูดาสที่เป็นศิษย์ทรยศก็ได้นั่งร่วมโต๊ะอาหารอยู่ด้วยครับ ทำให้หมายเลข 13 นี้ได้กลายเป็นอาถรรพ์ที่ชาวตะวันตกเชื่อว่าการที่มีคนร่วมบนโต๊ะอาหารจำนวน 13 คน จะนำมาซึ่งความโชคร้าย และยิ่งรวมกับเหตุการณ์วันศุกร์ที่พระเยซูถูกตรึงกางเขน ก็ยิ่งทำให้การที่วันศุกร์ถูกมัดรวมกับเลข 13 ยิ่งถือได้ว่าเป็นวันมหาโชคร้ายอีกทีครับ ต่อมาขอเล่าถึงตำนานจากฝั่งนอร์สบ้างนะครับ ตามตำนานเล่าไว้ว่า วันหนึ่ง ขณะที่เทพทั้ง 12 องค์ กำลังเฉลิมฉลองอยู่ในวันฮัลล่ากันอย่างมีความสุขและสนุกสนาน จู่ๆก็มีแขกที่ไม่ได้รับเชิญคนที่ 13 เข้ามาครับ นั่นก็คือเทพโลกิ ซึ่งเขาก็ได้เข้ามาทำลายงานเลี้ยง และเป็นต้นเหตุให้เทพบัลเลอร์ เทพแห่งความสุขและความยินดี ต้องเสียชีวิตลงครับ อีกหนึ่งตำนานครับที่น่าสนใจก็คือ ตำนานของเรือ HMS Friday แห่งกองทัพเรืออังกฤษ โดยเรือลำนี้ครับ นอกจากจะใช้ชื่อว่า Friday ตามวันเปิดตัวแล้ว ก็ยังมีกัปตันคุมเรือที่ชื่อ Friday อีกด้วย และเรือลำนี้ก็ได้หายสาบสูญไป หลังจากที่ได้ออกเดินทางไปในวันศุกร์ที่ 13 เรียกได้ว่าเป็นการท้าทายความเชื่อแบบสุดๆ ซึ่งเลข 13 นี้ครับ ก็ได้สร้างความหวาดกลัวต่อผู้คนเป็นจำนวนมาก ถึงขนาดที่มีคำศัพท์ที่ใช้เรียกบุคคลที่กลัวเลข 13 นี้ว่า Triskaidekaphobia ซึ่งเฉพาะอเมริกาประเทศเดียวนะครับ ก็มีประชากรที่เป็นโรคนี้สูงถึง 21 ล้านคนเลยทีเดียวครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับตำนานความเชื่อของวันศุกร์ที่ 13 วันแห่งความโชคร้าย เป็นยังไงบ้างครับ ทุกคนมีความเชื่อเรื่องอาถรรพ์ของศุกร์ 13 กันไหม หรือใครมีความเชื่อเรื่องตัวเลขอะไร หรือว่าใครที่มีประสบการณ์แปลกๆ เกี่ยวกับเรื่องพวกนี้ ก็สามารถเล่าให้พวกเราฟังได้นะครับ สำหรับวันนี้รายการ BUAY คุย Podcast ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ